มองมะยงชิดเหรอลูก แม่จะบอกว่ามะยงชิดที่เนี่ย เขามีชื่อเสียงมากเลยนะ เพราะว่าดินดี อากาศดี แถมคนปลูกก็ใส่ใจด้วย
ลูกสีเหลืองๆนั่นเหรอคะ
อืม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียน ในวันนี้เรามีเพื่อนใหม่ ปายเพิ่งย้ายมาจากในเมือง ฝากเนื้อฝากตัวปายกับเพื่อนๆด้วยนะ สัปดาห์ที่แล้วครูได้เพิ่งสั่งงานนำเสนอเกี่ยวกับอาหารในท้องถิ่นกลุ่มไหนที่คนยังขาดอยู่นะ อ่ะงั้นเดี๋ยวปลายไปรวมกลุ่มกับปอนเมยแล้วก็ปูนะ
เขาปอนนะ
ส่วนเขาเมยนะ
ส่วนเขาปูนะ เป็น TikToker รีวิวอาหารทุกอย่างที่กินได้ทั้งหมดเลย
เขาเคยเห็นเธอใน TikTok ด้วยอ่ะ
แหมจริงปะเนี่ยเขาดังไปถึงกรุงเทพเลยเหรอเขินเนี่ย
งั้นเรามาลองเริ่มคุยงานกันเลยไหมอ่ะ ทุกคนอยากนำเสนอรูปแบบไหนอ่ะ
คลิปภาพยนตร์ไหมล่ะ บอกเล่าเรื่องราวอาหารผ่านภาพยนตร์สั้น
เราจะคุยเรื่องโครงงานแล้วเรามีหัวข้อกันแล้วเหรอเพื่อนๆ มีหรือเปล่า
ถ้าของขึ้นชื่อของลพบุรีก็ กระท้อนไหม หรือไข่เค็มดินสอพองดี
อืม น่าสนใจนะ แต่มันจะไม่ซ้ำจำเจไปหน่อยเหรอ ของที่ใครๆก็เอามาแปรรูปอะ
แล้วมะยงชิดล่ะ เขาเคยเห็นระหว่างทางตอนมาแถวนี้มีสวนมะยงชิดไหม
คุณถามถูกคนแล้วสุดสวย ผมเนี่ยลูกเจ้าของสวนมะยงชิด
เราว่าก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องไปหาสถานที่ไกลบ้านด้วย
ถ้าทุกคนสะดวกวันไหนก็บอกนะ เขาจะได้บอกที่บ้านให้
โอเคตกลงได้ไว้เจอกันนะ
นี่เขาเก็บกันยังไงเหรอ ไม่เห็นเหมือนผลไม้อื่นเลย
นั่นสิปอนเขาก็สงสัยอ่ะมันต้องเก็บยังไงหรอ
วิธีเก็บก็คือเด็ดออกมา แต่ต้องเด็ดแบบทะนุถนอมนะ เพราะว่าเดี๋ยวผิวถลอก มันจะขายไม่ได้ราคา ลองชิมดู
หวานมาก อร่อย เป็นไงอะมะยงชิดพอทำอะไรได้บ้างปะ
ก็ทำได้เยอะนะปาย เดี๋ยวเขากลับไปคิดคอนเทนต์ให้
ก็นะ ที่นี่ไม่ได้ปลูกมะยงชิดเพื่อขายอย่างเดียวหรอก แต่ปลูกเพื่อรักษาประเพณีส่งต่อสิ่งดีๆให้กับลูกหลาน
มันเป็นมากกว่ามะยงชิดจริงๆใช่ปะ
อืม
งั้นเขาขอเอามะยงชิดกลับบ้านไปสักนิดสักหน่อยได้ไหม รับรองเปิดเรียนมา เดี๋ยวพวกเธอได้อึ้งแน่นอน
เฮ้ยเมยมาทำไมตรงนี้อ่ะ
ก็มานั่งรอพวกเธอไง
เวลาอยากโคตรน่ากินอ่ะเมย
ขนมอ่ะ
ทำไมสีแปลกจัง
ไม่เห็นแปลกเลยปอน เพราะว่ามันก็ปกตินะ เธอต้องลองชิมดูก่อน เธอรู้ไหมขนมเนี้ยทำมาจากมะยงชิดจากสวนที่บ้านเธอเลยนะ ตอนนั้นที่เขาขอไปอ่ะ
ลองชิมไหม
ก็ดีนะ
มา
อืม อร่อย
กินขนมปังไปแล้วติดคอกันใช่ไหม นี่เขามีน้ำมาให้นะ คนละแก้วเลย อุ้ยไปเลย
ไอ้พี่มอง
อยากกินน้ำอ่ะแต่ว่าน้ำของปอนโยเกิร์ตอยู่ข้างล่าง อืม
เดี๋ยวก่อน
อยากกินน้ำกินน้ำกันเลยบ้างอ่ะ มะยงชิดไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ แต่เป็นหัวใจของชุมชน ที่เชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรม และเศรษฐกิจเข้าด้วยกัน วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ